ถ้าคุณเชื่อว่าการที่คุณใช้เวลาทำงานมากขึ้น จะทำให้คุณมีคุณภาพในการทำงานที่ดีขึ้น หรือมีผลผลิตมากขึ้น คุณเข้าใจผิดละค่ะ งานวิจัยพบว่านะคะ ถ้าคุณทำงานเกิน 50-55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประสิทธิภาพของคุณจะลดลงค่ะ 1 เลยคือความฉลาดทางอารมณ์นะคะ 2. ความสามารถในการใช้เหตุและผล 3. ความสามารถในการแก้ปัญหา และ 4 นะคะ ความผูกพันในการทำงานของคุณจะเริ่มลดลงนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลทำให้คุณภาพในการผลิตงานของคุณนะคะ ลดลงไปด้วย คุณเฮนรี่ฟอร์ดค่ะ เขาได้ลดชั่วโมงการทำงานของพนักงานเขานะคะ จาก 48 ชั่วโมงเหลือ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผลที่ได้ก็คือจำนวนการทำผิดพลาดนะคะของพนักงานเขาลดลงสำหรับมืออาชีพที่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาจะใช้แป้นพิมพ์ลัดนะคะ ในการช่วยประหยัดเวลาในการทำงาน และสามารถทำงานให้มีประสิทธิภาพได้ และผลิตผลงานได้มากขึ้นนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ดีมากๆเลย ซึ่งครูอยากให้คุณได้ไอเดียนะคะ ในการช่วยลดข้อผิดพลาด แล้วก็ได้คุณภาพในการทำงานในเวลาที่ลดลง สำหรับ perfectionist นะคะที่ชอบทำงานแบบไร้ที่ติชอบความสมบูรณ์แบบนะคะ ลองศึกษาหลักการนี้ดูนะคะ Pareto นะคะ Pareto คือกฎ 80-20 นะคะ 80 คือมูลค่าที่จะได้จากงานที่เราทำนะคะ ถ้าวันนี้คุณโฟกัสที่ 20% ไม่ได้ คุณจะไม่สามารถได้ผลผลิตหรือได้คุณภาพของงาน 80% นั้นเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ 20% คือสิ่งที่เตือนให้เราอะค่ะ หา key ของมันจริงๆนะคะ ว่า key อะไรที่ทำแล้วนะคะ ส่งผลกระทบต่อผลลัพธ์ที่เราต้องการจริงๆ หรือ outcome เป็นที่ตั้งนะคะทำงานอย่างชาญฉลาดทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในระยะเวลาที่ไม่มากนะคะ คุณสามารถทำได้แน่นอนนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้ ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้นะคะ อย่าลืมกด follow ไว้ทุกช่องทางเลยแล้วเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ